ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางกลับมาประเทศไทยนะครับ ลุงมหาก็ตอบซุมื้อแล้วครับผมพี่น้อง บางคนนะ เขาเจ้าก็บ่รู้อีหลีนะ ผมก็บ่เข้าใจนะ ที่จริงข่าวทุกคนน่าจะรู้นะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่โทษนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะบางคนนะครับ เวลาเฮา บอกง่ายเนาะ เวลาเฮาทำงาน เฮาบ่มีเวลานี่ครับ ที่มาศึกษานะครับ ที่บ่มีเวลาที่จะมาเบิ่งข้อมูล ผมก็เข้าใจนะครับ แต่แฟนเพจลุงมหาก็มาถามคำเดิมๆ นะครับ ส่วนมากคนที่จะกลับบ้านก็มาถามนะครับ ว่าพี่เราต้องทำแบบไหน เริ่มต้นแบบไหนยังไงนะครับ นะ วันนี้ผมพูดแบบนี้ครั้งเดียวจบไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาลงช่อง YouTube ไว้ให้ดูด้วยนะครับ นะ มันจะบอกง่ายเนาะ บ่เป็นการตอบคนนั้นตอบคนนี้ ตอบข้อความเดิมซ้ำซากจำเจนะครับพี่น้องเนาะ มันน่าเบื่อนะครับพี่น้องนะครับ สี่ข้อเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะกลับประเทศไทยนะครับ อันดับแรกนะครับ เฮาต้องไปลงทะเบียนออนไลน์กับสถานทูตนะ สถานทูต เบอร์โทรสถานทูตก็คงรู้กันหมดแล้วนะครับผม ไปลงทะเบียนกับสถานทูตนะครับ ก็ไงเฮาสิลงทะเบียนสองอย่างนะครับ หนึ่ง ต้องไปลงสถานทูตก่อนนะครับ สถานทูตออนไลน์นะ ลงก่อนปุ๊บ ลงแล้วบ่แม่นเฮาสิได้กลับเลยนะครับ ต้องรอคิวนะ เขาจะมีเหตุผลพิจารณานะครับ ว่าบ่แม่นลงปุ๊บแล้วสิได้กลับปั๊บเลยนะครับ บ่ใช่นะครับผม ไม่ใช่นะ ต้องรอ ไม่รู้ว่ารอนานเท่าไหร่นะครับ คนที่จะกลับมาตอนนี้มีมากนะครับ เรารู้ๆ กันอยู่นะครับ ทุกคนก็อยากจะกลับมาก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ นะ ถ้าวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วนะครับ โดนจับ โดนเสียค่าปรับอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถบอกล่วงหน้าได้นะครับ ว่าปรับแบบไหนยังไงนะครับ นะ เพราะมันยังไม่เกินวันที่ 1 นะครับ นะ เพราะว่ากฎหมายออกมาห้ามเกินวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ถ้าวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับ โดนแน่นะครับ นะ โดนแน่นอนครับ คนที่โดนจับก็ไม่สามารถเข้าไปในเกาหลีได้อีก เสียค่าปรับมากมายนะครับ นะ เพราะนั้นตอนนี้คนที่จะกลับมาประเทศไทยมีมากนะครับ ซึ่งข้อมูลอย่างเช่นลุงมหาตอนนี้กำลังจะอาบน้ำเนี่ย ยังไม่ได้อาบเลยนะครับพี่น้องนะ เจ้ากำลังสิกลับบ้านนะครับ มาขอคำปรึกษาว่า เอ๊ะ อันลุงมหา หนูสิกลับบ้านแล้ว เฮ็ดหยังแด่ อันดับแรกนะครับผม นะ ผมจะแจ้งวันนี้เลยนะครับ เป็นการรู้กัน ต่อไปจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะครับ สรุปสั้นๆ เลยนะครับ มี 4 ข้อนะครับ มี 4 อย่างที่เราต้องทำนะครับ เราก็ได้กลับประเทศไทยเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไปลงทะเบียนกับสถานทูตแบบออนไลน์ก่อนนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ทางสถานทูตติดต่อหาเราหรือได้คิวนะครับ เฮารับคิว เพิ่นติดต่อมาหาเฮาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ได้คิวหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ไปลงทะเบียนออนไลน์กับ ตม. ใกล้เขตที่เราอยู่นะครับ ซึ่งผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ดูนะครับ ลิงก์จะมี 2 ลิงก์นะครับ อันดับแรกก็คือ สถานทูต อันดับที่ 2 ก็คือ ตม. นะครับ เฮาสิกรอกสองลิงก์นี้ส่ำนั้นพอนะครับผม ได้กลับมาเมืองไทยแล้วนะครับ ส่วนกรอกลิงก์ ตม. นะครับ 3 วันถึง 15 วันไม่เกินนี้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บ บาดทีนี้เฮาก็ไปหาใบรับรองแพทย์นะครับ เอาใบรับรองแพทย์นะครับ ซึ่งรู้ๆ กันอยู่ เพราะว่าโควิดเนาะ ไปเอาใบรับรองแพทย์นะครับ Fit to Fly นะครับ ไม่เกิน 72 ชั่วโมง หรือบ่เกิน 3 มื้อนะครับ จากนั้น 3 เฮาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเลยนะครับ ซื้อตั๋วเครื่องบินเตรียมตัวนะครับ ซื้อตั๋วเครื่องบินเลยนะครับ เตรียมตัวกลับประเทศไทย ก็แค่นี้นะครับ บ่ยากนะครับผม สำหรับรายละเอียดการกรอกแบบฟอร์มนะครับ ซึ่งกรอกแบบฟอร์มของอันสถานทูตมันสิง่ายนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ วันเดือนปีเกิด ชื่อหยังนะครับ เหตุผลที่สิเมือเพราะหยังนะครับ เลขพาสปอร์ต ใบกำมงกำมา เบอร์โทร ที่อยู่ อยู่จังหวัดใดนะครับ มันเป็นภาษาไทยนะครับ กรอกง่ายนะครับ ส่วน ตม. ออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ แต่กรอกบ่ยากนะครับผม กรอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ศาสนา เลขใบกามา เอ้ย เลขพาสปอร์ตนะครับผม เลขหนังสือเดินทาง เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ก็แค่นี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ฝากไว้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ กรอกสองอย่างนะครับ อันดับแรกเราต้องกรอกสถานทูตออนไลน์นะครับ นะ รายงานตัวกลับที่สถานทูตออนไลน์ก่อน กรอกปุ๊บ บ่แม่นว่าเฮาสิได้กลับเลยนะครับ รอคิวนะครับ นี่แหละ มันสิยากนำรอคิว ช้าหรือเร็ว ผมไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ สถานทูตก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับ เพราะเขาจะใช้ดุลพินิจพิจารณาตามเหตุผลอันสมควรว่าสิให้ไผกลับก่อนนะครับผม สมมุติผมมาลงทะเบียนมื้อนี้ปุ๊บ แล้วยายนั่นท้องมาลงทะเบียนหลังผม ลาวได้กลับก่อนก็มีนะครับผม แล้วแต่เขาจะพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะครับ แล้วแต่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่สถานทูตเขาจะพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่สถานทูตนะครับ ว่าจะให้ใครกลับก่อนกลับหลังนะครับ เราไม่มีสิทธิ์นะครับผม เอาละครับ ฝากถึงคนที่ยังไม่รู้นะครับ มื้อนี้ลุงมหาต้องอาบน้ำก่อนครับ ตอบข้อความเรียบร้อยนะครับ น้องอะไรนี่ ภาษาอังกฤษเนาะ เอ็น น้องนิดนานะครับ ชื่อเฟซลาวนะครับ ลาวถามมา ลาวสิกลับบ้านนะครับ เพราะว่าลาวอยากกลับก่อนวันที่ 30 มิถุนาเนาะ ฮู้ๆ กันอยู่ครับ ตอนนี้คนไทยอยากกลับมาเยอะนะ เขาอยากกลับมาก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ เกินวันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นไป โดนค่าปรับ โดนหลายอย่างนะครับ นะ ผู้ใดอยากกลับก็กลับมาก่อนนะครับ กลับก่อนที่เขากำหนดนะครับผม มีสิทธิ์ไปได้อีกนะครับ มีสิทธิ์ทำวีซงวีซ่าได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ลุงมหาจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ วันนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับการจะเดินทางมาประเทศไทยช่วงนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ